ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม ROV นะครับ อยู่กับตัวละครซาต้านะครับ ก็วันนี้ผมอยากจะมาแชร์เทคนิคเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับตัวละครซาต้านะครับ ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะรู้อยู่แล้ว หรือว่า หลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ เทคนิคนี้ก็คือเทคนิคการเอ่อบินนะครับ เทคนิคนี้นะครับก็จะเป็นการบินแบบว่าที่เราบินเสร็จปุ๊บ ulti ของเราก็จะ cooldown เสร็จแล้วก็บินได้อีกรอบหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งเอ่อไอเทคนิคนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากผลของ skill passive ของซาต้าคือ skill Windstorm นะครับไอ passive อันเนี้ยทุกคนเวลาที่ skill ของซาต้ามันชนกันอะ มันจะทำให้ ulti ของเราถูกลด cooldown ลงหนึ่งวินาทีครับแล้วก็ ถ้าสมมติว่า skill ของเราชนกันแล้วก็โดนฮีโร่ศัตรูด้วยมันจะเปลี่ยนจากลดหนึ่งหนึ่งวินาทีเป็นลดสองวินาทีนะครับเพราะฉะนั้นหัวใจของเทคนิคนี้ก็คือการที่เราใช้ skill ให้มันชนกันและโดนฮีโร่ศัตรูเยอะๆนะครับเพื่อให้ลด cooldown ulti ของเรานั่นเองนะครับเทคนิคนี้มันก็จะมีข้อเสียอยู่ตรงที่เออมันใช้จริงค่อนข้างที่จะยากนะครับเพราะว่า <laughs> ทุกคนก็รู้ใช่ไหมว่าซาต้ามัน damage แรงอยู่แล้วแล้ว ถ้าเราเทคนิคนี้มันค่อนข้างที่จะต้องใช้การ skill เยอะมากและต้อง skill โดนด้วยนะครับ ซึ่งพอ skill เราโดนเยอะเนี่ยจริงๆอีกฝ่ายก็อาจจะแทบตายโดยที่เราไม่ต้องบินแล้วนะครับ แล้วก็ ปกติ อีกฝ่ายก็คงไม่ยืนนิ่งๆให้เรา skill โดนง่ายๆอยู่แล้วถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เทคนิคนี้ก็ถึงแม้มันจะทำได้จริงนะครับแต่ว่ามันก็หาโอกาสใช้ได้ยากมากๆนะครับแต่ว่าถ้าคนที่ทำได้นะครับก็จะ เป็น main ซาต้าเก่งๆไปเลยนะครับซึ่งผมก็ยังไม่ได้เก่งหรอกครับเพราะว่ากำลังฝึกเล่นอยู่แต่ว่าค้นพบเทคนิคนี้ก็เลยอยากเอามาแชร์ให้ทุกคนดูนะครับใครที่มีเทคนิคดีๆเกี่ยวกับซาต้านะครับก็ ลองคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้นะครับเพราะว่า เออเอาไว้เป็น วิทยาทานนะครับ <laughs> เอาไว้แลกเปลี่ยนกันนะครับ ก็เทคนิคนี้จะเป็นยังไงนะครับก็ไปรับชมกันได้เลยครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรา มาดูตัวอย่างก่อนนะครับ เห็นไหมครับทุกคนพอหลังจากเราบินเสร็จปุ๊บ ulti เรา cooldown เสร็จเลยนะครับโดยที่อันนี้ผมไม่ได้ปิดเออ เขาเรียกว่าอะไรนะตัวที่ทำให้ skill ไม่มี cooldown นะครับผมไม่ได้ผมไม่ได้เปิดสิ <laughs> เออเห็นไหมว่า skill อื่นมันก็ยัง cooldown ผมบินไปเอา blue ก็ยัง cooldown อยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันอีกรอบนะครับ skill สอง skill หนึ่ง ulti พุ่งพุ่งตีตี skill สองพุ่งพุ่งตี skill สอง skill หนึ่งพุ่งเข้าไปแล้วก็บินนะครับเห็นไหมครับว่า ulti มัน reset เลยนะครับเพราะว่า skill ของเรามันชนกันเยอะมากแล้วมันโดนฮีโร่ศัตรูด้วยนะครับทำให้ ulti ของเราเนี่ยโดนลด cooldown ไปจนไม่เหลือ cooldown เลยนะครับทำให้เราบินต่อได้เลยนะครับ นี่นี่ก็ทำอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมีช้าๆให้ดูนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ก่อนจะเริ่มเนี่ยต้องมีลด cooldown สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก่อนนะครับ เพื่อที่ ulti ของเราจะถูกลด cooldown ลงนะครับ รวมไปถึง skill อื่นๆด้วยนะครับ เช่น skill หนึ่ง skill สองนะครับ เพราะว่ามันจำเป็นที่จะต้องวน skill ใช้สองรอบนะครับ เพื่อลด cooldown ulti skill สอง skill หนึ่ง passive ulti ตีปกติหนึ่งทีแล้วก็ ulti นะครับ ตีปกติ skill สองแล้วก็ ulti สองรอบนะครับ แล้วก็ตีปกติ แล้วก็ skill สอง skill หนึ่งแล้วก็ ulti พุ่งเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับว่า ulti มันถูกรี cooldown จนเสร็จทันทีเลยนะครับ หลังจากจบ combo นี้นะครับ เดี๋ยวลองทำดูอีกรอบนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเห็นว่าพอเรา skill ไม่ครบเนี่ยเอ่อ ulti มันก็จะมีเหลื่อมไป แปด วิเลยนะครับ อันนี้จะเป็นแบบ slow นะครับ skill สองแล้วก็ skill หนึ่งกด ulti พุ่งเข้าไป แล้วก็ตี แล้วก็ ulti อีกรอบนึง แล้วก็ตีนะครับ แล้วเราก็จะกด skill สองนะครับ แล้วก็กด ulti พุ่งผ่านศัตรูแล้วก็พุ่งให้โดน skill นะครับ แล้วก็ตี เสร็จแล้วก็กดพายุ skill สองแล้วก็ skill หนึ่งแล้วก็พุ่งเข้าไปโดนนะครับ แล้วมันก็จะบินขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่ามันมี cooldown เหลื่อมมาประมาณ สองถึงสาม วินะครับ ซึ่งก็อาจจะเกิดจากการที่เราเนี่ยอาจจะ skill ไม่โดนหรือว่าเราอาจจะเห็นว่ามันโดนแต่จริงๆแอนิเมชันมันไม่นับว่าโดนนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องของการคำนวณในเกมนะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่า combo นี้ถ้าเราเล็งแม่นๆนะครับ ก็จะสามารถรี cooldown ulti ได้บ่อยๆนะครับ อันนี้ทำ slow slow อีกรอบให้ดูนะครับ อันนี้ก็ไปแทงป้อมนะครับ เป็นเออนี่ skill สอง skill หนึ่งแล้วก็พุ่งเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ ulti มันถูกรี cooldown จนเสร็จเลยนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับว่าเทคนิคนี้มันค่อนข้างที่จะใช้ยากนะครับ เพราะว่าถ้าเราจะกด full combo ใส่ศัตรูขนาดนี้นะครับศัตรูก็คงแบบเกือบตายหรือไม่ก็ตายไปแล้วนะครับ ถ้าเป็นพวกตัวบางๆนะครับ เพราะว่าซาต้ามัน damage อภิมหาแรงอยู่แล้วนะครับ แล้วยิ่งอย่างที่ผมได้บอกไปใช่ไหมว่าเราต้องการลด cooldown สี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งการที่เราจะมีลด cooldown ประมาณนั้นได้เนี่ยแสดงว่าของเรานี่ต้องเกือบ full หรือไม่ก็ full ไปแล้วนะครับ ซึ่งถ้ามัน full combo แล้วของ full แบบเนี้ย <laughs> ยังไงซาต้ามัน burst พวกตัวบางๆ หายในชุดเดียวอย่างแน่นอนนะครับ หรือไม่ก็มีอีกกรณีหนึ่งก็คือ เวลาที่เราจะ full combo ขนาดนี้เห็นไหมว่ามันจะมีจังหวะที่เราจะต้องรอ cooldown skill สองให้มันวนกลับมารอบหนึ่ง ซึ่งบางทีอ่ะการที่เรารอ cooldown แบบเนี้ยมันอาจจะทำให้ศัตรูฆ่าเราตายก่อนที่เราจะได้บินซะอีกนะครับ ก็ไปเลือกใช้กันดีๆนะครับ เวลาที่เราเล่นจริงๆนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกมัน full combo ก็จริงมันได้ full damage มันได้รี ulti อีกรอบนึง แต่ว่ามันเสียจังหวะ burst นะครับ มันอาจจะทำให้กลายเป็นจังหวะที่เราโดนสวนแล้วก็ตายเองนะครับ หรือว่าเสียจังหวะของ teamfight ไปเลยก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็หมดแค่นี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปจนจบนะครับ ใครมีอะไรอยากจะแลกเปลี่ยนก็สามารถทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับ สวัสดีครับ